ครับมาเริ่มถึงคุณต้อยเศรษฐาศิระฉายาหรือพี่ต้อยของเรานะครับก็เป็นนักแสดงอาวุโสนะครับที่มากฝีมือและเป็นศิลปินแห่งชาติที่เป็นผู้ที่ลาลับไปในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติ นะครับอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับ กับเพลงที่เราคุ้นกันดีสักเพลงหนึ่งนะครับ กับเพลงทะเลไม่เคยหลับนะครับก็เป็นเพลงที่เราคุ้นกันในเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่อยู่ในคีย์ E flat major นะครับครับท่อน intro เขาใช้คอร์ดที่เรียกว่าลายคีเชนะครับ ก็เริ่มต้นจากคอร์ด E flat คอร์ดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลายคีเชไปหาคอร์ด E flat หกนะครับไป E flat major เจ็ดกลับมา E flat หกแล้วกลับมา E flat นะครับ E flat หกนะครับ E flat major เจ็ดแล้ว E flat หก แล้วท่อนแรกก็ขึ้นด้วยคอร์ดหนึ่งคือ E flat นะครับ G minor คอร์ดสาม C minor คอร์ดหก G minor คอร์ดสาม E flat คอร์ดหนึ่ง G minor คอร์ดสาม C minor คอร์ดหก F minor คอร์ดสอง B flat เจ็ดคอร์ดห้าแล้วต่อไปท่อนต่อไปก็เป็น E flat คอร์ดหนึ่ง C minor คอร์ดหก G minor คอร์ดสามคอร์ด C minor คอร์ดหกคอร์ดสาม ท่อนต่อไป A flat นะครับเป็นคอร์ดสี่แล้วก็ E flat คอร์ดหนึ่ง C เจ็ด เบส E เป็น secondary dominant ของ F minor แล้วก็ไป B flat คอร์ดห้านะครับต่อไปก็เป็นคอร์ด E flat นะครับแล้วก็ G minor คอร์ดสาม C minor คอร์ดหกแล้วก็ไป G minor คอร์ดสามแล้วกลับมาคอร์ดหนึ่งนะครับแล้วก็คอร์ด G minor คอร์ดสามคอร์ดหกแล้วก็ F minor คอร์ดสอง B flat คอร์ดห้าแล้วก็เป็น A flat C minor นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วท่อนนี้ก็ A flat E flat ก็เป็น C เจ็ด เบส E secondary dominant หา F minor แล้วก็ B flat เส้นคอร์ดห้า แล้วกลับมาตรงนี้เป็นลายคีเช E flat E flat หกนะครับ E flat major เจ็ดแล้วก็ไป E flat หกนะครับแล้วไป E flat แล้วก็ G minor คอร์ดสามเป็นโซโล่ตรงนี้นะครับแล้ว C minor คอร์ดหกแล้วก็ไปลักษณะคอร์ดคล้ายๆเดิมนะครับตอนนี้เป็นโซโล่การใช้คู่สามนะครับ ก็เป็นเสียงหวานๆหน่อยนะครับการประสานคู่สามหมด นะครับเทคนิคมือซ้ายเราก็ใช้ arpeggio นะครับ แล้วก็ลักษณะนี้ไป นะครับตรงนี้ท่านโอแกนโซโล่นะครับแล้วไปจน จบนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาท่อน ตรงนี้เป็นคอร์ดเหมือนเดิมนะครับก็ย้อนไปคอร์ดหนึ่งคอร์ดสามคอร์ดหกแล้วก็คอร์ดสามลักษณะนี้นะครับก็วนไป นะครับ ไปจนจบนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ลงโกดาจบนะครับ ก็ไล่ key change เหมือนเดิมนะครับ E flat หก E flat major เจ็ด E flat หก นะครับ ก็เล่น สอง รอบนะครับ กลับมา E flat ครับ E flat หก ครับ E flat major เจ็ด อ่า E flat หก แล้วสุดท้ายก็จบเป็น block chord นะครับ ครับ ก็ลองซ้อมกันดูช้าๆก่อนนะครับ